อ่าสวัสดีครับจันจานนะครับอ่ามาต่อกันที่ตัวเขียนแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนแบบกันแล้วก็ออก drawing กันนะครับ เพื่อให้หน้างานเอา drawing ไปใช้งานต่อได้นะครับ โอเคจะใช้โปรแกรม freecad นะในการเขียนแบบนะครับ เป็นโปรแกรมฟรี ใช้งานไม่ยากนะครับ เขียนงาน สองดี ได้ เขียนงาน สามดี ได้ เราเปิดโปรแกรมมานะครับ แล้วก็ create new นะครับ แล้วก็ save ไฟล์นะ ของจานมี เซฟไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเซฟอีกรอบก็ได้ อ่าจารย์เซฟไว้ใน temp file นะครับ นี่จะเขียนไปแล้วล่ะ hammer นะครับ เดี๋ยวจารย์ทำเป็นไฟล์ที่ สาม ละกัน อ่า demo ละกันนะครับ โอเค อ่าจารย์ใช้ตัวนี้เป็น part design นะครับ แล้วก็ create body แล้วก็ create sketch นะครับ เราเลือกเอาว่าเราจะวาดที่ plane ไหนเนาะ ตอนที่เรามีแบบค้อนเราลองมีไอเดียซะหน่อยนะครับ ว่าเราจะวาดท่าไหน อย่างของอาจารย์แบบค้อนอาจารย์เป็นเอียงๆนะอาจารย์วาดท่าข้างๆ แล้วเดี๋ยว extrude ไปน่าจะง่ายกว่านะครับอาจารย์วาด x y โอเค หลังจากนั้นอาจารย์เริ่มลากเส้นนะครับ ทรงของค้อนอาจารย์เป็นทรงนี้ อันนี้เป็นหัวค้อน หัวค้อนของอาจารย์สูง ยี่สิบห้า มิลนะครับ ก็เซตยี่สิบห้าก่อน เอาละ ส่วนที่เหลือง่ายแล้วครับ ตัวนี้ของจานเป็นตัวด้ามคอ เอ้ยไม่ใช่ตรงหัวค้อนเนาะ ตัวนี้เป็นเอียงเอียงของมัน ตัวนี้เป็นปลายแหลม แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า แกนมันนะครับ ไม่มีอะไรง่ายๆ ที่เหลือเรา set constraint นะครับ set constraint เส้นต่างๆไป เช่นตัวนี้จันเป็นเส้นตั้งก็เซตตัวนี้ไป อ่า ตัวนี้ระยะ สี่สิบห้า ก็เซตระยะต่างๆ ตามที่ดีไซน์เอาไว้ไปเลยเด้อ เออ คือถ้าเกิดเราดีไซน์ในกระดาษมาประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือเอามาลงตรง freecad มันจะลงง่ายนะครับ แนะนำว่าให้ดีไซน์มาในกระดาษก่อน โอเค คราวนี้จันได้ละ เสร็จแล้วนะครับ หัวค้อนของเฮา อาจารย์ close นะครับ แล้วจารย์ก็ extrude มันนะครับ pad มันเท่ากับ ยี่สิบห้า นี่เราก็จะได้มาแล้วหัวค้อนของเรานะครับ ถ้าเราอยากจะ chamfer มันนะครับดีไซน์ของจารย์ก็คือเดี๋ยวจารย์จะ chamfer หัวตรงนี้นะครับ หมุนก่อน กด Ctrl ค้างไว้ ลากเส้น ลากเส้นไปให้เรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้เนาะจารย์จะ chamfer มันสัก หนึ่ง มิลนะครับ ก็กด chamfer แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น หนึ่ง มิล แล้วก็กดโอเค ถ้าเกิดเดี๋ยวต้องส่งไปหน้างานนะครับ ว่าหน้างานจะเอา หนึ่ง มิลหรือว่า สอง มิล แต่เบื้องต้นดีไซน์นี้เดี๋ยวเอา หนึ่ง มิลไปก่อน เนี่ยครับ เสร็จละ คราวนี้เรามาพลิกตูดมันด้านนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กด create plane Create Sketch นะครับ อ่า มันก็จะทำการหมุนตรงนี้ให้เราเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะวาดรูตรงนี้นะครับ โอเค เราก็วงกลมเนาะ อ่า วงกลมนะครับ รูของจานเนี่ย หน้างานบอกว่าจะเจาะด้วยน็อตหัวเจาะแล้วก็ทำเกลียวในนะครับ เป็น เอ็ม สิบ หนึ่งจุดห้า อ่า เอ็ม สิบ หนึ่งจุดห้า ก็แปลว่าต้องเจาะรูขนาด แปดจุดห้า นะครับ diameter เพื่อที่จะตาร์ฟขึ้นมาเป็นเกลียวนะครับ จารย์เซตตัวนี้เป็นนี่นะครับ constraint diameter เราก็เลือกตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ค่าเข้าไปเลย แปดจุดห้า มันก็จะเซตเส้นผ่าศูนย์กลางให้เรานะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำให้ตรงนี้มันอยู่ center ก่อนนะครับ โอเค จารย์ใช้ตัวนี้ในการวาดเส้นไกด์นะครับ อ่าใช้ตัวนี้ก็ได้นะจารย์วาดเส้นไกด์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วจารย์ก็วาดเส้นล่างขึ้นมานะครับ จารย์เปลี่ยนตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็วาดเส้นไกด์ชุดนี้มา จู๊บวิ่งเข้าตรงนี้ จู๊บวิ่งเข้าตรงนี้ อ่า จะต้องการให้มันอยู่ center นะครับ แปลว่าเส้นสีน้ำเงินตัวบนตัวล่างของจานเนี่ย กด control ค้างไว้นะ มันต้องเท่ากันนะครับ เราก็ใส่ constraint ให้มันเท่ากันซะ จบเลยเห็นไหม ง่ายนิดเดียว ทีนี้ระยะ center ของรูนะครับ คำนวณมาเมื่อกี้บอกว่าจะต้อง สามสิบเจ็ดจุดห้า เราก็ใส่ตรงนี้ จึ๊บ มาตรงนี้ สามสิบเจ็ดจุดห้า โอเค close อ่า เราก็พร้อมจะ pocket มันนะครับ เราก็กด pocket แล้วก็ through all นะครับ เรียบร้อย กดโอเค คราวนี้เราได้ค้อนเรียบร้อยแล้วครับ หัวมันมาแล้วนะ นี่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 หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ตำแหน่งตัวนี้คำนวณมาแล้ว อ่า ออกมาน่าจะสมดุลนะครับ ส่วนที่เหลือก็อาจจะมี error นิดหน่อย ไม่เป็นไร โอเค เราเปลี่ยนตัวนี้เป็นโมเดลนะครับ เดี๋ยวเราจะทำด้ามค้อนกัน อ่า จันเปลี่ยนตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น body นะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนชื่อก็ rename ตรงนี้ เช่นเราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น head อ่า ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อ่า จันกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ new body แล้วจันเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น handle นะครับ เป็นด้ามมันเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราทำด้ามกันนะครับ ด้ามก็ง่ายๆเนาะ สมมุติจะทำด้ามต่อมาตรงนี้เลย จันก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่า กด handle ก่อนนะ เราจะทำที่ไฟล์นี้นะครับ กดตัวนี้ แล้วก็ create นะครับ มันก็จะทำว่า create plane ขึ้นมา create sketch นะครับ อ่า เราก็กดโอเคไป คราวนี้เราก็ใส่วงกลมครับ นี่ใส่วงกลมเข้าไป จุ๊บ ตรงนี้ ขึ้นมาตัวหนึ่งเนาะ อ่า ระยะตัวนี้มัน constraint เข้าไปไม่ได้นะครับ เราก็ใช้วิธีการกำหนดระยะอะไรก็ได้ เรารู้ระยะอยู่แล้ว เราเขียนแบบคร่าวๆมาละ ว่าตัวนี้ center เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า เอ้ย สามสิบเจ็ดจุดห้า นี่ แล้วก็ความสูง เท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวด้ามค้อนนะครับ คือ สิบเอ็ดจุดสองห้า เนาะ ด้ามค้อนมันคือ ยี่สิบห้า ไง จับหารสองนะครับ เอ้ย ยี่ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ ยี่สิบห้า หารสอง สิบสองจุดห้า จันจ่าเอ้ย อ่ะ สิบสองจุดห้า โอเค พอได้ตัวนี้แล้วไม่ยากแล้วนะครับ อ่า รัศมี เออ ใช่ diameter เนาะ diameter เราใช้ ยี่สิบ มิลมั้ง เดี๋ยวนะ จันขอดูแบบที่เคยวาดก่อนนะครับ โทษที โทษที อ่า แบบที่เคยวาดไว้ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ Hammer เวอร์ชันสอง อ๋อ โทษทีนะครับ ด้ามใช้ สิบสอง อ่า ด้ามใช้ สิบสอง เออ จำไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ใช้ สิบสอง นะครับ อ่า เพราะว่าทุกอย่างเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะ extrude มันนะครับ อ่า เรา extrude ออกมาเนาะ แกนของจานจานทั้งหมด สองร้อย นะครับ เออ สองร้อย สองร้อย นี่คือรวมหัวแล้วนะ ดังนั้นต้องเอา สองร้อย ไปลบกับ ยี่สิบห้า นะครับ สองร้อย ลบ ยี่สิบห้า หนึ่งเจ็ดห้า ครับ แล้วก็ extrude มา หนึ่งเจ็ดห้า อ่า โอเค เนี่ยครับ ได้มาละด้ามค้อน โอเค เดี๋ยวจารย์จะวาดตรงหัวฝั่งที่จะต้อง ตับเกลียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ต้องการเอาเราปิดหัวเนาะ เราก็เมาส์มาคลิกตรงหัวนะครับ กด Space Bar เป็นการซ่อนหัวไป แล้วเดี๋ยวจารย์มากดตรงนี้ แล้วจารย์ก็ create sketch ขึ้นมานะครับ อ่า คราวนี้เราก็วาดวงกลมตรงนี้อีกวงหนึ่งครับ ทำหัวมัน วาดโมโมซัวๆไปก่อนตรงนี้ อ่า จารย์วาดเส้นไกด์นะครับ จับเส้นไกด์ไปที่หัว แล้วก็เอาสองจุดนี้ให้มัน center กันนะครับ มันก็จะทำการแบบเซตตำแหน่งให้ โอเค ตัวนี้ diameter นะครับ เราต้องการตาร์น็อต เอ็ม สิบ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นเราก็เอาเอา เอ็ม สิบ นะครับ บวกไปอีก สิบห้า หนึ่งจุดห้า เนาะ ก็เป็น สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ diameter เพื่อที่จะทำน็อต เอ็ม สิบ หนึ่งจุดห้า ไว้ เนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บนะ กดโอเคนะครับ แล้วเราก็ pad มันขึ้นมาเลย ยี่สิบ ห้า นี่เสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับ เราจะได้อุปกรณ์ครบทุกชิ้นละ ถ้าเกิดเราเปิดหัวน็อตมาไอ้หัวค้อนมาปุ๊บนี่ค้อนเราก็จะหน้าตาอย่างนี้ เราไม่ได้ทำแบบเกลียวนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเดี๋ยวเราจะเตรียมแบบ เหล็กหน้างานเนาะส่งไปหน้างาน โอเค งั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราออก drawing กัน ก็น่าจะเสร็จสิ้นกัน